สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านแม่ออยค่ะทุกคน วันนี้พามาดูรถยันร์ม่าร์ มาเกรดนาคือเก่าจ้ะ เที่ยวก่อนเนี่ยเกรดบ่ทันได้แล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้รถก็กำลังดันดินอยู่จ้ะ ดันดินถมอัน เสริมคูจ้ะ ดันดินเสริมคู เอาไว้ถ้าเฮ็ดหม่องพัก บางเทื่ออาจจะเฮ็ดเป็นเถียงนา เฮ็ดหม่องนั่งเล่นเนาะจ้ะ เฮ็ดหม่องจอดรถจอดหยัง ยามลงมาไฮ่มานา จั่งสิได้มีหม่องพักหม่องหยัง วิถีชาวนาจ้า โอ้ย หน้าแล้งพี่น้อง ไงทวนๆ โอ้ย ไงคัก บ่เห็นฮอดรถ โอ้ เดี๋ยวให้มันเซาไงก่อน ความร้อนขึ้น วะ แล่นบ่ทันได้พอชั่วโมง มีความร้อนขึ้นแล้ว นี่จ้า ถมหม่องนี้ เป็นเดิ่นอยู่นี่ ข้างล่างก็สิเป็นหนองสา ถมฮอด ตรงนี้ก็สิถมลงไปให้มันเสมอกันจ้ะ พักรถซะก่อน
น้อยหน่าก็แต่ในประเทศเขาเจ้า
นี่เขาใส่น้ำหล่อเย็นอย่างดีเด้อ
อุ้มได้หลายอยู่ โชเฟอร์บ่ต้องห่วง ดุดันไม่เกรงใจใคร
บ่เกรงใจเถ้าแก่
บ่เกรงใจเถ้าแก่เลย ดุดันอย่างเดียวเลย คุณ สุดยอด
เปิดหน้าดินไว้แล้วมันก็เกรดง่ายเด้อ เปิดหน้าดินไว้
หลังจากพักรถไประยะหนึ่งแล้วนะจ้า โชเฟอร์ก็ขึ้นรถต่อจ้า ดันดิน มาใส่คือเก่า ยังโนนอยู่เนาะหม่องหั้นเนาะ นั่นแหละ หม่องม้วนรถอยู่นั่น เก็บไปกองกองไว้แล้วจั่งลูบมาเทื่อเดียวบ่
แต่ว่าก็น่าสิได้แล้วนะ เนาะ ดกไปหลายแล้วเนาะ
ก็หลายเติบอยู่
ก็เต็มนี่พอดีเลย หม่องว่าสิเฮ็ด
มาแล้ว ดันมาแล้ว ข้อเสียของการเฮ็ดนา เกรดนาหน้าแล้ง คือมันไง แล้วก็อุ้มดินได้บ่หลาย เอาลงแก่พุ้น ไงทวนๆ มันบ่คือหน้าฝนหน้านี่เนาะ ดินมันบ่เปียก มันอุ้มมาได้เทื่อละบ่หลาย
รถน่าสิม่วนมาได้
นี่คันมานี่มันก็มาจอดกันนี่ก็ได้พอดีแล้วนี่ ใกล้สินี่แล้ว
นี่รถก็สิม่วนมาได้นะ ม่วนมานี่ได้บ่เจ้าว่า
ได้ ก็ดันมาดันมาแล้วมันก็ม้วนมาหากันได้
โอ้ รถกระบะเหรอ
โอ้
เบียดคนเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้ารถบัดนี้
รถเบียดเลย ว่าดินสิพอบ่ ดินเราจะพอไหม เอาพอกันลงอีก แต่ว่าน้ำมันสิลุกลงอีก สิพอดีได้เอาไปมาเฮ็ดให้เดียว เพื่อนหลายๆ ใกล้เสมอกันเลยด้วย
มันไฮ่นี่มันก็สูง สูงกว่าไฮ่นั่นคือเก่า ไฮ่นั่นมันก็ต่ำกว่าคือเก่าหั่นล่ะ โครงการเพิ่นว่าเพิ่นสิดันคูคันแทคูนี่ออก ให้มันเป็นไฮ่เดียวกันว่าซั่นพี่น้อง มาอีกรอบนึงแล้ว
เฮ็ดเถียงไว้พี่นี่ เฮ็ดเสมอลงไปกับผู้ใหญ่เลย
เดี๋ยวให้โชเฟอร์เพิ่นเฮ็ดงานต่อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าทุกคน
ปีหน้าก็เอากินพื้นที่ลงไปอีก